ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติจัดภัยครับวันนี้จะมาคุยเรื่องกาแฟครับกาแฟนั้นเป็นสตรอรี่ที่ต้องเล่ากันยาวนะครับว่าการกินกาแฟนั้นมีหลากหลายวิธีการคั่ววัตถุดิบที่มากว่าจะเป็นกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะเข้มมากเลยต่างๆนี้นะครับแล้วอยู่ที่พอเราได้วัตถุดิบดีแล้วการปรุงแต่งแรงอัดของเครื่องปรุงต่างๆนี้นะฮะ ทำให้ผู้กินผู้ที่มีรสนิยมการเสพกาแฟต้องเปรียบเทียบเลยว่ารสชาติเป็นยังไงวันนี้ผมนําเสนอกาแฟอาปะกุครับ0986474222ครับนะฮะวันนี้กํลาลังทดสอบอยู่ครับอร่อยมากเลยขอบคุณครับครับสวัสดีครับมผมปฏิวัตินะครับตอนนี้กํลาลังเทสทดสอบนะครับก็ไม่ได้เทสหรอกครับจริงๆแล้วกาแฟนี่ก็ะ ของแท้นะฮะจากอาปะกุก็เอพิโซดช็อตนะครับนี่ท่านที่มีรสินยมอยากจะทานกาแฟาแท้ๆรสชาติดั้งเดิมตามรสินยมความชอบของแต่ละคนฮนะผมกำลังลองดูนะฮะอาปะกุครับติดต่อได้เลยครับ0986474222ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ